มีน้องคนหนึ่งถามว่าการที่เราจะกลับไปร่วมงานกับเพื่อนเนี่ยดีไหมนะครับ ผมก็บอกว่าจริงๆเนี่ยนะครับการที่เราจะไปทำงานร่วมกันกับเพื่อนเนี่ยมันฟังแล้วก็ดูว่ามันจะง่ายนะครับ แต่มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ เราลองคิดดูนะครับว่าเพื่อนเนี่ยนะครับมันมีทั้งเพื่อนที่สนิทนะครับ เพื่อนที่ไม่สนิทนะครับ หรือเพื่อนที่เราเรียนกัน 4-5 ปีนะครับ ในระหว่างที่เราเรียนกันเนี่ยเราเพียงแค่มองว่าคนนี้คือเพื่อน แต่เดินผ่านไปก็จะมีแค่รอยยิ้มให้กันนะครับ หรือบางครั้งนะครับ เรียนจนจบแล้วเรายังไม่เคยพูดคุยกันก็มีนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจบมานะครับ แล้วเรามาร่วมงานกันทำลักษณะงานเดียวกันเนี่ยนะครับ มันก็จะแน่นปึกเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต่างคนต่างจบนะครับ ต่างคนต่างไปทำงานนะครับ ตามวิชาชีพที่ตัวเองต้องการนะครับ ต่างคนต่างมีประสบการณ์ ต่างคนต่างมีวิธีคิดนะครับที่แตกต่างกันนะครับ พอมาร่วมกันนะครับในการทำงานนะครับ มันก็มักจะเกิดความขัดแย้งนะครับ เพราะเกิดจากนะครับวิธีการที่แตกต่างกันนะครับ วิธีคิดที่แตกต่างกันนะครับ รวมถึงนะครับแต่ละคนมีหัวโขน มีอีโก้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นกันและกันนะครับ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือไอ้ความเป็นเพื่อนนี่อีกฮะ มันก็จะเป็นตัวแก้ปัญหาตรงจุดนี้นะครับ ถ้าทุกคนนะครับถอดหัวโขนทั้งหมดเลยให้เหลือเฉพาะคำว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็ลดเรื่องอีโก้ลงนะครับ แล้วก็เปิดใจนะครับ ยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับนั้นปัญหาความขัดแย้งต่างๆนะครับ มันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับ และที่สำคัญมากๆเลยผมมักจะเน้นย้ำนะครับ คำว่าเพื่อนนะครับ ไม่มีคำว่าใครเก่งกว่าใครนะครับ มันมีแต่คำว่าเพื่อนแต่ละคนเก่งกันคนละด้านนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยนะครับจะนำความสามารถของเพื่อนที่เก่งกันคนละด้านเนี่ยมาร่วมกันนะครับ เอามารวมกันนะครับ เพื่อทำงานที่ยิ่งใหญ่ นั้นได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง